สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกมเองละเลงข่าวครับ รายการที่นำเอาประเด็นฟุตบอลมาขยี้ มาขยาย มาเขย่า มาพูดคุย และวิเคราะห์ร่วมกับคุณผู้ชมทุกคนนั่นเองนะครับ เทปนี้ของเกมเองละเลงข่าว เราจะอุทิศให้แด่ตำนานผู้ล่วงลับ เดียโก้ มาราโดน่า เดียโก้ มาราโดน่าคือสุดยอดนักเตะของโลก และเมื่อเขาจากไป ข้อความไว้อาลัยพุ่งตรงและส่งไปยังก้นเบื้องของหัวใจของทุกๆคนนะครับ นี่คือ 10 ข้อความของบรรดาแข้งดังครับที่เราหยิบและรวบรวมมาเพื่อจะร่วมไว้อาลัยไปกับพวกเขานะครับ และเราจะเริ่มกันที่คนแรกครับ นี่คือสุดยอดนักเตะอีกหนึ่งคนและเป็นเหมือนกับเพื่อน ที่ อยู่คู่กันมา ถ้ายุคหนึ่งมี Ronaldo กับ Messi ยุคก่อนหน้านี้ก็เป็นยุคของเปเล่และมาราโดน่าและเมื่อเพื่อนรักอย่างมาราโดน่าจากไปเปเล่ก็มีการส่งข้อความนี้ไปถึงเพื่อนของเขาที่สวงสวรรค์ครับ เปเล่บอกว่านี่คือข่าวที่เศร้ามากสำหรับผม ผมได้สูญเสียเพื่อนที่ดีที่สุดไปอีกหนึ่งคน และโลกก็สูญเสียสุดยอดนักเตะระดับตำนานไปแล้ว มันมีอะไรให้พูดถึงเขาอีกเยอะแยะมากมาย แต่สำหรับผมตอนนี้ ผมขอให้พระเจ้าช่วยมอบความเข้มแข็งให้กับครอบครัวของเขาเพื่อผ่านพ้นช่วงเวลานี้ ฉันหวังว่าสักวันหนึ่ง ฉันกับนายจะได้เล่นฟุตบอลด้วยกันอีกครั้งบนท้องฟ้านั่นหลับให้สบายนะเพื่อน จากเปเล่ถึงเดียโก้ มาราโดน่าครับ คนต่อไปที่เราหยิบยกข้อความนี้มาคือสุดยอดนักเตะของโลกณปัจจุบันครับคริสเตียโน Ronaldo Ronaldo บอกว่าวันนี้ผมต้องบอกลาเพื่อนคนหนึ่งและโลกนี้ต้องบอกลาผู้ที่เป็นอัจฉริยะตลอดกาลเขาคือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลเขาเป็นพ่อมดที่ไร้ซึ่งคู่แข่ง และเขามาจากเราเร็วเกินไปหน่อย เขาฝากตำนานที่ไม่มีวันสูญสลาย และทิ้งช่องว่างที่ไม่มีทางเติมให้เต็มได้เอาไว้ด้วยสู่สุคตินะครับเดียโก้ มาราโดน่าคุณจะไม่มีวันถูกลืมแน่นอน ข้อความที่3นะครับมาจากบุคคลที่ถูกหยิบยกขึ้นมาเทียบชั้นเคียงข้างเดียโก้ มาราโดน่าอยู่ตลอดเวลาเขาคนนั้นก็คือ เลโอเนล Messi ครับเลโอเนล Messi บอกว่ามันเป็นวันที่แสนเศร้าสำหรับชาวอาร์เจนตินทุกคนรวมถึงโลกฟุตบอลถึงแม้ว่าตัวเขาจะจากไปแล้วแต่ก็เหมือนว่าเขาไม่ได้หายไปไหนเลยเพราะดิเอโก้เขาจะอยู่เป็นตำนานชั่วนิจนิรันดร์ ผมจะเก็บช่วงเวลาวิเศษที่ได้อยู่กับเขาตลอดไป และขอแสดงความเสียใจแก่ครอบครัวและเพื่อนๆของเขาหลับให้สบายนะครับพี่จาก Messi ถึงเดียโก้ มาราโดน่า นักเตะคนที่4เป็นอีกหนึ่งแข้งที่มีความผูกพันกับเดียโก้ มาราโดน่าเขาคนนั้นก็คือฮาเวียร์ ซาเนติ ซาเนติส่งข้อความถึงเดียโก้ มาราโดน่าว่าตอนนั้นผมอายุ 13 ปีแต่มันเป็นหนึ่งในความทรงจำที่ดีที่สุดในชีวิตของผมกับการที่ได้เห็นทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกผมได้เห็นสิ่งที่มาราโดน่าทำในการแข่งขันฟุตบอลโลกมันเต็มไปด้วยความสุขความยินดีเดียโก้ มาราโดน่าได้มอบความรักที่มีต่อฟุตบอลไปทั่วทั้งในสนามและทุกๆสนามฟุตบอล ทุกๆข้างถนนที่มีเด็กเล่นฟุตบอลกันในอาร์เจนตินาจะยังคงรู้สึกและคิดถึงการมีอยู่ของเดียโก้ตลอดไปครับ และอีกหนึ่งแข้งนะครับถือเป็นตำนานอีกหนึ่งยุคถัดมาจากเดียโก้ มาราโดน่าเขาคนนั้นก็คือซินดีซีดาน ซีดานกล่าวว่าผมเสียใจมากกับข่าวนี้ผมทราบเรื่องเมื่อช่วงเย็นๆของวันนี้และมันเป็นเรื่องที่เศร้าใจสุดๆมันไม่ใช่แค่สำหรับวงการฟุตบอลแต่มันคือทั้งโลกความทรงจำของผมที่เกี่ยวกับมาราโดน่าคือฟุตบอลโลกปี 1986 ตอนนั้นผมอายุแค่ 14 ปีเขาเป็นนักเตะที่มหัศจรรย์เป็นนักเตะที่ผู้เล่นทุกคนอยากเอาเป็นแบบอย่างเด็กๆทุกคนอยากเจออยากพูดคุยกับเขาตัวผมเองมีโอกาสบอกกับเขาว่าเขาเป็นผู้เล่นที่สุดยอดแค่ไหนผมยังจำเวลาเหล่านั้นได้อยู่เลยมันเป็นเรื่องน่าเศร้ามากผมขอส่งกำลังใจให้ครอบครัวของเขาและขอให้พี่ชายของผมไปสู่สุคติ คนต่อมานะครับเป็นคนที่พิเศษมากๆเพราะว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษที่เจอกับเดียโก้ มาราโดน่าในปี 1986 และเกิดลูกยิงหัตถ์พระเจ้าที่ถูกจดจำไปทั่วโลกของเดียโก้ มาราโดน่าปีเตอร์ชิลตันบอกกับทุกๆคนว่าชีวิตของผมมีความเกี่ยวข้องกับเดียโก้ มาราโดน่ามานานมากในเรื่องนั้นนั่นหมายถึงตำนานหัตถ์พระเจ้า จริงๆแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่ผมชอบเลยไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการให้เป็นแต่ผมเสียใจมากที่เขาจากไปด้วยอายุที่ไม่มากนักเขาเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ผมเคยต่อกรด้วยอย่างไม่ต้องสงสัยและผมขอแสดงความเสียใจรวมถึงส่งกำลังใจให้ครอบครัวของเขา และตำนานนักเตะอีกคนหนึ่งที่ออกมากล่าวสดุดีเดียโก้ มาราโดน่านั่นก็คือแกลลี่ ลินิเกอร์ ลินิเกอร์บอกว่า ผมเพิ่งได้ทราบข่าวจากอาร์เจนตินาว่าเดียโก้ มาราโดน่าเสียชีวิตนี่คือนักเตะที่ดีที่สุดในยุคของผมและอาจเป็นนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลเลยก็ว่าได้ หวังว่าเขาจะได้พบกับความสุขบนสวงสวรรค์ในอ้อมกอดของพระเจ้า และสตาร์ดังอีกหนึ่งคนนะครับที่กำลังก้าวขึ้นไปสู่คำว่าซูเปอร์สตาร์ ในยุคนี้นั่นก็คือคิลเลียน เอ็มบัปเป้ก็ออกมาไว้อาลัยเช่นเดียวกันเอ็มบัปเป้บอกว่าขอให้ดวงวิญญาณของคุณไปสู่สุคติคุณคือตำนานที่จะถูกจารึกในหน้าประวัติศาสตร์โลกลูกหนังตลอดไป ขอบคุณสำหรับความสุขทั้งหมดที่คุณได้มอบให้แก่คนทั้งโลกเดวิดแบ็คแฮมเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมากล่าวไว้อาลัยเช่นเดียวกัน แบ็คแฮมบอกว่ามันเป็นวันที่แสนเศร้าโดยเฉพาะสำหรับชาวอาร์เจนตินา และเป็นวันที่แสนเศร้าสำหรับวงการฟุตบอลในขณะเดียวกันเรายินดีกับความยิ่งใหญ่และสุดยอดที่ผู้ชายคนนี้มอบให้กับโลกฟุตบอลตลอดมาคนที่เล่นฟุตบอลด้วย passion ด้วยสปิริตและความอัจฉริยะผมตื่นเต้นมากตอนที่ได้พบกับเขา และพวกเราทุกคนคิดถึงเขาหลับให้สบายนะครับเดียโก้ มาราโดน่า คนสุดท้ายที่เคยได้รับสมญานามว่าพระเจ้า นั่นก็คือสลาตัน อิบราฮิโมวิชตัวเขาเองก็ออกมากล่าวสดุดีการจากไปของมาราโดน่าเช่นเดียวกัน สลาตันบอกว่าสำหรับผมมาราโดน่าไม่มีวันตายเขาจะอยู่แบบเป็นอมตะพระเจ้าได้สร้างสรรค์ให้เขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์มากที่สุดตลอดกาลของโลกมาราโดน่าจะอยู่เป็นตำนานตราบชั่วนิจนิรันดร์นี่คือข้อความของ10แข้งดังที่เราหยิบยกมาเพื่อกล่าวสดุดีและไว้อาลัยแด่การจากไปของสุดยอดตำนานนักเตะของโลกเดียโก้ มาราโดน่า ผมเกมเองในฐานะตัวแทนขอบสนามนะครับ ก็ขออนุญาตกล่าว แสดงความเสียใจไปยังครอบครัวของเดียโก้ มาราโดน่าแต่ที่สำคัญที่สุดครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่า มาราโดน่าไม่ได้จากเราไปไหน เพราะแม้ว่าร่างกายของเขาจะจากเราไป แต่ดวงวิญญาณและตำนานของเขาจะยังคงอยู่กับโลกฟุตบอลไปตลอดกาลครับ